ทุกคนใครที่อยากมีรักแร้ขาวๆเนียนๆหน้ามองนะคะ วันนี้นะเพิ่งมีครีม Underarm นะคะ ที่เป็นของ Beauty Sense นะคะ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันไปเลยนะคะ ครีม Beauty Sense นะคะ เป็นครีมที่เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ ก็จะบางเบาแบบนี้นะคะ เพียงแค่ทาเล็กน้อยนะคะ ก็จะซึมง่ายมากๆเลยค่ะ แถมนะคะเขายังช่วยลดกลิ่นตัวของเราได้อีกด้วยค่ะ
Beauty Sense Underarm Cream นะคะ เป็นครีมที่ซึมง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่ทำให้เป็นคราบค่ะ ที่สำคัญนะคะเขาหอมมากๆเลย
คนไหนที่เคยใช้แบบอื่นนะคะ แล้วรู้สึกว่าเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยเป็นคราบนะคะ เพิ่งอยากให้ลองเปิดใจกับ Beauty Sense นะคะ ตัวนี้ไม่เป็นคราบติดเสื้อผ้าแน่นอนเลยค่ะ และใครที่มีปัญหาเรื่องของรักแร้ดำนะคะ พึ่งก็อยากให้ใช้เจ้า Beauty Sense ตัวนี้นะคะ รับรองว่ารักแร้ของเราจะขาวนวลเนียนน่ามองเวลาที่ใส่เสื้อผ้านะคะ เราก็จะไม่ได้รู้สึกเขินอายเวลาที่ต้องยกแขนเลยนะคะตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ เขาก็จะมี 1 แถม 1 นะคะ นั่นก็คือซื้อ Beauty Sense Underarm 1 กล่องจะแถมสบู่นะคะที่ทำความสะอาดทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ ตัวนี้มีคอลลาเจนด้วยนะ แล้วก็มีวิตามินซีด้วยค่ะ 390 บาทเองนะคะ เพิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เข้าไปสั่งซื้อแล้วก็สอบถามได้ที่เพจที่ลิงก์ที่เพิ่งแปะได้เลยจ้า 390 บาทเองนะ 1 แถม 1 นะ เร็วเลยนะ รีบเลย